สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูความคืบหน้าของ ศูนย์การเรียนรู้ สวน bogie Rodfai นะครับ วันนี้เรากำลัง ถางได้สักงานหนึ่งน่าจะได้วันนี้ ป่ากฐินมันมันรกมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เราสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นโรงแรม เป็นหลังคาไฟฟ้าด้านนู้น แล้วก็ด้านนี้ เป็นส่วนโรงแรมห้าสิบสามห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วย กล้วยสารพัดพันธุ์เลยเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้ สิบสายพันธุ์แปลกๆทั้งนั้นผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นไม้หายากไม้ผลไม้ไม้อะไร ตรงนู้นหรอก ที่จะเป็น ไว้ทำเงิน กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ใช้เวลานานมาก ใช้เงินไปหลายบาท ค่าแมคโครอย่างเดียวก็น่าจะสี่ห้าหมื่นแล้วนะตอนนี้ ฝนตกแล้ว โรงแรม bogie Rodfai จังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเชิญได้เลยนะครับ โรงแรมเรา Wi-Fi แรงมากๆ